อันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวนาห้วยครับ ของยายอ่า นี่ก็เสร็จแล้วครับผมก็หมดนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้ว นี่รถอุ้มนะครับ <coughs> ไร่เดียวครับผมตรงนี้ ตรงนั้นเป็นสวนไผ่ ก็ จะทำเกษตรอินทรีย์นะครับก็ตรงนี้ตรงนั้นเป็นลำห้วย ก็มีอยู่สามไร่นะครับผมก็ทำนา ไร่หนึ่ง แล้วก็เหลือข้างบนเป็นว่าจะเอาไก่มาเลี้ยงนะครับถ้าทำเกษตรต้องมีไก่แล้วก็มีทำนาส่วนหนึ่ง ตรงนี้ก็รถเขาก็เกี่ยวมันครึ่งชั่วโมงครับเสร็จแล้ว ผมก็ยืนรอให้เขาดูว่ามันเสร็จตอนไหน ครับ นี่อยู่บ้านน้องเหล็กนะครับ น่าจะได้สัก น่าไม่ถึงสิบกระสอบนะครับ ประมาณเนาะประมาณเอานะครับ ก็ทำแค่ได้กินนะครับพออยู่ได้ครับไม่ เอาไปขายนะครับเพราะว่าขายก็ไม่ได้กำไรนะครับเราก็ทำแค่ได้กิน ครับทำแค่ได้กินก็พอ อีกอีกรอบนึงก็หมดแล้วครับนี่ก็เสร็จแล้ว นี่ก็รอบสุดท้ายแล้ว น่าจะรอบสุดท้ายแล้วครับเพราะว่าก็ถอยถอยกลับไปหมดแล้วรถเกี่ยวมันเร็วมาก กวาดขึ้นกวาดขึ้นแป๊บเดียวครับผม อ่า อีกรอยเดียวจบเลยครับ เหลือดูข้างบนอีกงานหนึ่งครับตอนนี้ก็เอารถมาถอย รถเกี่ยวเยอะมากนะครับสำหรับภาคอีสานนะครับเป็นรถเล็กรถกลางรถใหญ่นะครับ หมู่บ้านหนึ่งมีประมาณห้าหกคันนะครับถือว่าเยอะ เพราะว่าถ้ารถเสียหรือเกี่ยวไม่ทันก็กลายเป็นว่าขาดทุนนะครับ เพราะว่ารถมันเยอะ ครับ ตอนนี้ไม่มีหนูนะครับเพราะว่าข้าวเขายังเกี่ยวไม่หมดถ้าจะมีหนูก็ตอนที่ ข้าวมันเหลือน้อยนะครับ นี่ก็เอามาฝากเพื่อนๆสำหรับ จีอีสานนะครับของเพื่อนๆ ที่ชอบทำการเกษตรนะครับ ก็ เอามาแบ่งปันนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกัน อยู่กทมไม่มีโอกาสได้ดูเนาะ ก็ดูวิดีโอดูอะไรที่ถ่ายมาให้ดูเป็นที่ทางอีกทางหนึ่งนะครับ
แต่มักกีก็ได้ตากับที่ผม ตาการยามมันขาเดี๋ยว
มีต้นมะพร้าวที่ปลูกไว้นะครับก็นี่ฝรั่งกิมจู ซื้อมาจาก บุรีรัมย์นะครับ มะม่วงก็ซื้อมาจาก อยุธยาเอ้ยไม่ใช่ นี้ตัวนี้มาจากแม่กลองนะครับเป็นเป็นหมอน ต้นไผ่พันไผ่นี้มาจาก นครสวรรค์นะครับเป็นไผ่กิมซุง ก็ผมก็ เอ่อ ปลูกไว้เพื่อ ทำพันธุ์แล้วก็กินหน่อ หน่อเยอะนะครับช่วงช่วงฝนตกใหม่ๆแต่นี้ น้ำเพิ่งลดนะครับหน่อยังไม่เกิด ครับผมก็มาฝากกันเพื่อนครับสำหรับ ช่องเกษตร อีสานเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับลาไปแล้วจุงก้าสวัสดีครับเดี๋ยวไปเอารถขนข้าวกันครับผม
ดีแล้วตามมาตัด
นะครับ
ตัดคิ้วเลย
ข้าวจะเปียกนิดนึงนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดำลงเลยครับ ได้ไม่ถึงครึ่งอุ้มมั้งครับ
เราไปมาบ้าไว้มาบ้าตัดคิ้ววันนี้
อืม
ไม่ยากว่าเนาะ
นี่แล้วมันจะได้บ่คำ ตาไม่ต้องกลัวกันหรอกมันบ่เต็มหรอกวะ
มาเต็มดอก
อืม
จะกวดเบิ้ง
เป็นงามอยู่ด้วยเขา
เห็นงาม
สีไปเหรอ
เห็นงาม
มันยังยังยัง
แต่ตาลงามที่สุดเลย
อืมที่หอมเลยแบบนี้
เออหอม
ครับ พอแล้วก็ คูโบต้า ซี ดี ซี เจ็ดสิบ คลาสนะครับ เป็นรถเกี่ยวกลางครับรุ่นกลาง ก็ ขนขึ้นรถไปเทที่บ้านนะครับ
ตัด ตัดคิ้วเขาเลยแล้ว
นาไล่ไล่กับอีกงานหนึ่งครับผม
ตัดน้ำคิ้วเลยละกู
อืม
ก็อยากให้ หนึ่งมาบอกแต่ไหน
กำลังไว้ไป
ไปมามากกับสร้าง
กำลังไว้จะไปขุดดินกันอยู่แล้วน่ะนะ
เออ
โอ้ เกือบเต็มกระบะเกือบครึ่งกระบะแล้วครับ นี่ไล่กว่าๆเองนะครับเนี่ยจะกินก็ไม่หมดแล้ว
ก็นานเด้อไป ทาง สวนเสียบก ไปทางสวนเสียบก ทางเก่ามันมีอยู่ ไม่ได้ปั้นหรอก
หน้าหน้าหน้าเพิ่นเพื่อนไหน
ฮะ
หน้าเขาเพื่อนไหนหรอ
ผมไม่เจ้าเขาอยู่นั่นแหละ
ใหญ่ขึ้นฮะ เป็นไร่กว้างๆเด้นี่น้อง นี่นาไร่กว่าๆ
ครึ่งครึ่ง
ไร่ครึ่ง ได้ขนาดนี้เลยไหม ประมาณ เออจะเกินสิบกระสอบแล้วนะ
แต่ จ้างเขาสามพันก็บ่แล้ว
สิบกระสอบปุ๋ยนะ ครับ น่าจะเกินสิบ หมดละ เสร็จเรียบร้อยครับเนี่ยรถเกี่ยวก็ออกไปแล้วครับเกี่ยวตรงนี้ต่อ นี้เราก็จะเอาข้าวไปเทนะครับ